คนวงการเดียวกันก็จะประเดี๋ยวประดาวประเดี๋ยวประดาว ผู้ชายเขายังเขาเป็นนักร้องเขาหน้าตาดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นนักร้องเนี่ยมันก็ต้องรับงานกลางคืน ไปเที่ยวด้วยกัน แต่ไม่ลงรูปคู่กัน
อ่า
แล้วผู้ชายลบรูปผู้หญิงออกหมด
ค่ะ
นั่นหมายความว่าผู้ชายเข้มแข็งกว่าพลอยเป็นผู้หญิงที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและก็แข็งแกร่ง
แม่ชายอย่างล่าสุดเนาะก็เป็นคู่ที่แบบว่า เดี๋ยวบล็อกไอจีกันเดี๋ยว unfollow กันมาตลอดพี่โต้งกับพี่พี่พลอยเชอร์ ยังไงครับพี่เต๋า
ลางไม่ดี
ยังไงกันล่ะคู่นี้
พลอยอายุมากกว่าเนาะพลอยอายุมากกว่าโต้งเป็นนักร้องรุ่นน้อง
อืม
น้องพลอยความรัก ความรักน้องพลอยพี่เต๋าสัมภาษณ์น้องพลอยตั้งแต่พี่โดมปกรณ์ลำ
อืม
นะคะ จนน้องพลอยก็ เขาเรียกว่าเป็นคนสวยอะนะ ใครๆก็อยากจะเข้ามาจีบเยอะ ทีนี้เนี่ย ล่าสุดเนี่ยเห็นว่าไปงานสถานที่เดียวกัน แต่ก็ไม่ได้ลงรูปเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ไม่ได้แท็กหากันทั้งๆที่โต้งเขาก็แท็กหาเพื่อนในกลุ่มทุกคน
อืม ค่ะ
นะคะ ลางไม่ดีแล้วถ้าอย่างเงี้ย
เพราะว่าแต่ล่าสุดอะเหมือนว่าทางฝั่งผู้ชายได้ลบรูปคู่อะออกไปจากในไอจีหมดแล้วพี่เต๋า
มัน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  unfollow ไปกันตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม แปลว่าเขามีระหองระแหงกันมาพักหนึ่งแล้ว
อายุอายุคงไม่ใช่ปัญหาแต่ว่า โอ้ยมันพูดออกอากาศไม่ได้อ่ะ
แม่ก็พอรู้เนาะ
เออมันพูดออกอากาศไม่ได้อ่ะ
อืม
เออผู้ชายเขายังเขาเป็นนักร้องเขาหน้าตาดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นนักร้องเนี่ยมันก็ต้องรับงานกลางคืน
อ่า อืม
เวลาร้องเพลงกลางคืนเนี่ยเธอต้องเข้าใจว่ามันก็ต้องเจอคนหลากหลาย
เอาแม่กำลังจะเข้าเรื่องนะคะเนี่ย
คนหลากหลายประเภทแม่บอกเจอคนหลากหลายประเภท
อืม ประเภท
นะคะ ถ้าเราจิตไม่แข็งพอ
หึงเหรอหรือยังไง
เราจะไปเป็นแฟนนักร้องกลางคืนเนี่ย
มี feel หึงใช่ไหมแม่
เราก็จะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลย
เนี่ย
มันจะเหนื่อย
อืม ต้องไปตามไปเฝ้าอย่างเงี้ยเหรอ
ตามเฝ้าทุกวันคงไม่ไหวเพราะกว่านักร้องก็จะกลับบ้านกลับบ้านก็ตีสี่ตีห้านะ
แต่ล่าสุดพลอยก็ยังมีรูปคู่กันอยู่กับพี่โต้ง
แล้วผู้ชายล่ะ
ไม่มีแล้ว
ก็ มันก็คงไปตัง ก็น่าจะ convert กันแล้ว
เคาะไหมอ่ะ
convert แล้วมั้ง
ฟันไหมหรือยังไงหรือ
convert ไง
อืม
convert แล้ว
แล้วอย่างเงี้ยคือแต่เขาก็บอกว่าคู่เนี้ยก็เดี๋ยวกลับเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวไปเดี๋ยวมา
เลิกกันไปแล้ว
อืม
แล้วก็ unfollow กันไป
ค่ะแล้วก็กลับมาอีก
แล้วก็กลับมาแต่ก็ยังแต่ก็ ไปเที่ยวด้วยกันแต่ไม่ลงรูปคู่กัน
อืม อ่า
แล้วผู้ชายลบรูปผู้หญิงออกหมด
ค่ะ
นั่นหมายความว่าผู้ชายเข้มแข็งกว่า ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วปล่อยเสือเข้าป่าไปแล้ว
แล้วอย่างนี้พลอยจะต้องเตรียมยังไงรับมือ
โอ้ยเขาเก่ง
Move on เลยเหรอ
น้องพลอยเขาไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบว่าเพิ่งมาเจอความรักครั้งนี้ครั้งแรก
อืม
พลอยเป็นผู้หญิงที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและก็แข็งแกร่ง
แข็งแกร่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็แค่บททดสอบชีวิตที่เข้ามาเฉย
อืมเรื่องวัยมีผลไหมคะแม่
ๆมี
เรื่องวัยก็มีผล
มีผลค่ะเพราะว่าผู้ชายอายุน้อยกว่าเยอะ
ค่ะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าหน้าที่แต่ละการทำงานไม่เหมือนกัน
หน้าที่การทำงาน
คล้ายๆกันแล้วก็ดาราเหมือนกันน่ะแต่อีกคนนึงเป็นศิลปินไง
โต้งเป็นนักร้องโต้งเป็นนักร้องโต้งเป็นนักร้องศิลปินพลอยเป็นนางเอกเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็มีผล
อืม
มันก็มีผลพลอยเนี่ยถ้าจะให้ดีต้องได้แฟนเป็นมหาเศรษฐี
จบเลย
ใช่
อืม
มหาเศรษฐีจะอยู่กับพลอยได้นาน
ค่ะ
อืม
แปลว่าคบกับพวก คนวงการเดียวกันไม่ได้
ศิลปิน คนวงการเดียวกันก็จะประเดี๋ยวประดาวประเดี๋ยวประดาว
อืม
น้องพลอยเนี่ยโง่เฮงก็เป็น มหาเศรษฐีเท่านั้น
แต่ล่าสุดเนี่ยเหมือนแบบแบบก่อนหน้านี้ค่ะแม่ก็เปิดตัวอย่างหวือหวาเลยเนาะ
ทุกคนแหละ
แบบเออเขาคน
คนเรามีความรักทุก
คนก็เลยแบบมีมีการแบบ อ่าเหมือนอกหักแทนด้วยอ่ะ
คนเรามีเอ่อคนเรามีความรักมันก็ต้องเปิดตัวกันให้ชัดเจนแต่ทีนี้เนี่ย พลอยเนี่ยเหมาะกับมหาเศรษฐี มหาเศรษฐีเท่านั้นเรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะฮะชื่อว่า
อืม
Pocket Thio นะฮะหลายคนก็รู้จักกันแล้วนะฮะหลายคนก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าชอบ drink and drunk เนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของเมาเพราะถ้าเกิดเราทานตัว Pocket Thio ก่อนที่เราจะไป drink เนี่ยนะฮะจะทำให้เราเนี่ยไม่เกิดอาการแฮงก์นะคุณผู้ชมและก็นอกจากนั้นเนี่ยสารสกัดจาก Pocket Thio ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบำรุงตับด้วยเช่นเดียวกัน ง่ายๆเลยนะฮะทานแค่วันละเม็ดเท่านั้นนะฮะสำหรับ Pocket Thio นะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องของไขมันพอกตับไปตรวจสุขภาพมาแล้วโดนคุณหมอด่าเนี่ยนะฮะต้องรีบเลยเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานโอกาสที่จะเป็นมะเร็งมันมีสูงเราต้องดูแลสุขภาพของเรานะฮะตั้งแต่เนิ่นๆใครสนใจติดต่อนักธุรกิจฟูสตาร์ได้เลยครับ
ติดตามรายการเต๋าตอบทางโซเชียลของ TVPOOL ทุกช่องทางเลย